หัวใจอยู่ที่ไอเหนือ
พี่เหนือสมุทร ก็กันยันแหละ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่แบบไม่ให้มีลูกเพิ่มคืออะไรยังไงงงเพราะอะไรอ่ะ
ป๊าป๋า
พอร้องว่าปงว่าป๋าพี่วีว่าป๋า
ป๋า
ป๋าอะไรป๋าป๋าอะไรป๋าป๋าอะไรป๋าป๋าอะไร
หูจะแตก
ฮะ
หนูอยู่นะพี่เนีย หนูมาอยู่กับหนุ่ม
ใครนะ
หมูแพนด้า
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
เห็นล่าสุดเขาบอกไปโพข้าวนะพี่
โทรดิ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังไงแล้ว
ถามว่าอยู่ไหนแล้วบอกว่าแบบมีอังเปาจะให้
ใช่ ให้อ่างเปาเมื่อวานได้ให้น้องมันปะเมื่อวาน
ยังไม่ได้เลย
บีมีภารกิจทำแล้วเดี๋ยวยาวให้ขาย
พี่ก็ยังไม่ให้แต่เอียหนูเลย
ไม่มีครับ
พี่เนียอยู่ไม่ได้แต่เอียหรอ
หมูแพนด้า
ขอแต่อ่างหน่อยเอ้ยไม่ใช่
อยู่ไหนลูก
เรียกว่าอะไรนะบี
อะไรเหรอครับ
แต่อ่าง
รอขายข้าวได้เดี๋ยวเอาแต่เอียไปให้
ไอเหนือไปขายข้าวแล้วหรอ
ไปดิไปดิ
ดีใจใหญ่เลยพี่เนียไป
แป๊บนึงนะเลียแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
นะครับ
ไปไหนอ่ะ
ขายข้าว
เอ้ยพี่เบิกรถให้เบิกรถให้พี่ยาด้วยได้ไหม
เฮ้ยเลียไปเหนือเลยเดี๋ยวพี่ขับตามไป
ได้ครับ
น่ารักอยู่นี่ น่ารัก
คนเดียวละ
รู้ใช่ไหม
สวัสดีป๊าป๊าหรือยัง
ป๊าป๊าสวัสดีครับ
เฮ้ยไอเหนือลูกรัก
อะไร หมูแพนด้าลูกรักนะฮะ
ไม่ใช่เต่าจะกองมรดกแล้ว
หลานรัก
อยู่แต่กับผู้ชาย
ผู้ชายอะไรนี่อยู่คนเดียวนี่
ไม่จริง
นั่นไง
ไม่จริง
อยู่กับผู้ชายคนนั้นเนี่ยของคุณใช่ไหม
อยู่กับผู้ชาย เกินไปเลยเปล่าไหนข้าว
มาใช่ไหม
ข้าวไม่มีหมดเกลี้ยงเลยนี่ไปฟาร์มมา
แค่ข้าวให้พ่อไม่มีพ่อเล็กเลย
3 2
อันนี้เอาไปอาจารย์สุด
เนี่ยเห็นไหมคิดดูดิ
หมูแต่งตัวอะไรแต่งตัวโป๊เลยขนาดนั้นน่ะ
เห็นไหมคือเราไม่มีข้าวให้ป๊าป๊าเนี่ยคือไม่ได้ละ
ไงเดี๋ยว
มึงให้กูกี่จานอ๋อตัวเต็มตัวเต็ม
เลยพี่เนี่ย
เอ๊ะมาเพียบมาเพียบเลยโอ้ my god มาเพียบ
ไอหมู
ครับ
แต่งตัวอะไรโป๊ขนาดนี้
อายโยมามีมันเป็นแบบตุ๊จีนไงวันตุ๊จีนนะ
พี่เนี่ยรู้ไหมวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะไอหมูมันแต่งตัวโป๊ขนาดเนี้ยเลียถามก็ไม่ได้โป๊นะก็แบบแต่งแค่นี้ไม่เรียกว่าโป๊อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
แต่เอามาจากกองมรดกเลยเรียบร้อยโอเคไปไปพวกเรา ต่อไปนี้ห้ามให้ความช่วยเหลือไอหมูแพนด้า
โอเคพี่ได้
ป้ามามีช่วยด้วย
ว่าจะให้อ่างเปาซะหน่อย
ไป
อังเปาตุ๊กตุ๊กไก่ป้าป้าไปได้
โชคดีเจอกัน
ไปด้วย
ขายข้าวไปบ๊ายบายเจอกันเฮ้ยไปไปพวกเรา
ไปพ่อ
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไอเนี่ยลูกรัก เราไปกินข้าวกันดีกว่ามาหาที่กินข้าวกัน
ขึ้นแล้วจุดห้าขึ้นแล้ว
เนี่ยลูกรักไปลุยลุยงานเลยลูก
จุดห้าไม่เห็นพี่
ไปลูกลูกรัก
ไปไปพ่อ
เจอกันนะหมูแพนด้า
เดี๋ยวขายข้าวเสร็จเดี๋ยวไปหาขายข้าวแป๊บนึงตะลุ
ไม่ว่างอะ
ขึ้นแล้วค่ะ
โยนโทรศัพท์ทิ้งแป๊บนึงโยนโทรศัพท์ทิ้งมาแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่
มาโยนทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวซื้อเครื่องใหม่ให้ป๊าป๊า
ไม่เอาอ่ะ
เปลี่ยนเบอร์นี้
ไม่ใช่โทรศัพท์แล้วเจอกันนะ
เพจเจอร์ไหมลงให้เดี๋ยวส่งจดหมายบิ๊กไปทางโน้น
อ่านหนังสือไม่ออกแค่นั้นนะไปละไปดีละ
เดี๋ยวอ่านได้ฟัง
ไอ้แยกปากแหกคอ ไอ้เหี้ยกูจะแตกว่ะ ชิบหาย
พี่คิดถูกเหรอไปแกล้งมันเนี่ย เราแบบจะ
กูว่ากูเอ๊ะเป็นยังไงดีวะเฮียเอาไว้ดีวะแกล้งดีไม่แกล้งดีวะเฮียโอ้ยเจอกัน ทำอะไรอ่ะ
ฟ้องมามีอยู่ ฟ้องมามีกำลังฟ้องมามี
มามีไหนอ่ะ
มามีอยู่นะไง
ฟ้องว่าอะไร
เพราะว่าป๊าป๊าทิ้งไว้กลางทาง
คืออะไรนะทิ้งไว้กลางคืออะไร
ทิ้งไว้กลางทาง
คือยังไงเหรอ
ทิ้งไว้กับลุงคนนี้ลุงเขาก็น่ากลัวกว่าเขาจะยอมขึ้นราคาข้าวให้แต่ละบาทก็โหดร้ายป๊าป๊ายังทิ้งหนูไว้กับชายฉกรรจ์ตัวเบ้อเร่อที่ขึ้นราคาข้าวให้น้อยๆอ่ะ
ใช่เหรอปกติก็อยู่กับหนุ่มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอยู่คนเดียว
มี
เพื่อน
มีร้องห่มร้องไห้พอเขาว่าเขาจะไม่เข้ามาก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ
ไม่ได้ร้องไม่ได้
สาบานสาบานเด็สาบาน
สาบานด้วยเกียรติของลูกหมูลูกหมูไม่ได้ร้อง
ตายตายฟรี ตายฟรีสาบานมันก็ตายฟรี
แต่ว่า
กฎของดาวยั่วคืออะไร
ไม่ให้มีแฟน
และที่ควงทุกวี่ทุกวันคืออะไร
ไม่มีไม่อยากเป็นแฟน
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเขาจะต้องยอมเราแต่ว่าเราจะต้องไม่ยอมเขา
ใช่เหรอ
อย่างเงี้ยใช่ก็ไม่นับว่าเป็นแฟนเราไม่ยอมเขา ได้
ก็กรุบกรุบเหรอหรืออะไรยังไง
แบบว่าก็ขอข้าวก็แบบว่าเขาให้ข้าวอย่างเงี้ยก็รับไว้แบบเราไม่ได้โลภนะแต่เขาให้เราก็รับ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วคนในครอบครัวคือไม่ได้กินแม่งละ
ได้กินสิให้ป๊าป๊าตลอดวันแต่ก็ฝากพี่ไอรีนให้
ไม่เห็นเอามาให้เลย
อ้าวหนูโดนโกงเหรอวันก่อนหนูก็ฝากซอสพริกให้ป๊าป๊า2 จาน
ซอสพริกก็ไม่ได้ให้แฮปไปเลยคนเดียว
ป๊าป๊าเพื่อนหนูแฮปเข้าป๊าป๊าทุกคนเลย
มันแดกมึงจะแดกไงน่ะมันแดกเข้าไปแดกตะมิตะมันแดกมาโดยตลอด เข้าใจปะ
ร้านเชฟกันเข้าใจมันแดกเวลาป๊าป๊าไปร้านเชฟกัน
ก็ไปเก็บรถดิ
อ่ะป๊าเก็บรถไหนอะสาขาไหนสาขาไหน
สาขารัชโยธิน
โอ้รัชโยธิน MRT เหรอมันมีด้วยนะเนี่ยเฮ้ย
ไปดิ
นี่อันนี้กัน
ฟาพิงบอกเอ้ยเอา ฟาพิงบอกว่า โดนแกล้งมาโดยตลอด แล้วมันไปเก็บรถที่ไหน ไปเก็บไกลซะเหลือเกินนะ แม่งไปบางนา โอ้ย ปวดจิตปวดใจ และ JKB มาที่ช่องผมบอกว่าไงสิ ว่าไงนะ <laughs> แล้ว JKB เอาแล้วตีกันในช่องกูแล้ว มันไม่มีอะไรมาโดยตลอด JKB
อ๋อหนูรอป้าป้าอยู่แต่ไม่รู้ ป้าป้าอยู่ไหน ลูกจะรอลูกจะรอป้าป้าโอ้ยหนูขึ้นรถไม่ได้ลูกจะรอลูกจะรอป้าป้าหน้าหนูไว้ป้าป้าก็มาเปิดประตูเปิดประตูหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ป้าป้าเหมาไปเหมาข้าวที่ร้านกันดีกว่า ขายข้าว
ที่เนี่ยเราเด็กก็ วัดฮาไปหลอกเด็กยังไงบ้า
ได้อ่างเปาด้วยแหละแต่ว่า
ได้มาเท่าไหร่
ไม่ได้เซียมซีได้อ่างเปาเมื่อกี้เปิดมาได้อยู่ 1,500
เอามา 2,000 3 2 1
3 2 1
ขายให้หมดเลย มีตังค์เท่าไหร่ในบัญชีอ่ะ ฮะ
มี 700,000
เอามาจากไหนนั่นเยอะ 700,000
ก็ตอน
หลอกผู้ชายมาเหรอ
ไม่ใช่ก็บอกป๊าให้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็ใช้ไม่หมด
ให้เท่าไหร่
ป๊าให้มาล้านกว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะ แล้วก็ใช้ไม่หมด ใช้ยังไม่หมดไงแล้วก็เก็บเองด้วยอะเก็บเองด้วยขายของด้วย
เก็บเองเท่าไหร่
เก็บเองหลายบาทเลยเก็บเอง
หลายบาท
หลายแสนโอ้จำไม่ได้มันตัวเลขมันเยอะอะ แบบว่าหนูนับได้แค่10อ่ะนิ้วมือมันมีแค่10 นิ้วอ่ะ แล้วก็น่าจะได้ประมาณน่าเก็บเองได้ประมาณ200,000 300,000แล้วก็ลุงให้ด้วยลุงป๊อปคอร์นให้
ลุงป๊อปให้เท่าไหร่
ลุงป๊อปคอร์นให้แต่เอียเยอะมากเลย
เท่าไหร่
ให้ 300,000
เหรอ จริงเหรอ
จริง
พี่ ฮัลโหล
โอเคฮัลโหล
พี่ให้แต่เอียหลานเหรอ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
พี่ให้อ่างเปาหลานมันเหรอ300,000เลยเหรอ เหรอ
เอ๊
โอเคโอเคครับพี่มันหลอกผมมาเลยมันบอกว่าได้มาแค่100,000
อ๋อ
ป๊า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 
ใช่พี่โอเคครับ
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าคุณไม่จริงอ่ะหนูก็บอกหนูให้ได้300,000ได้100,000อะไร
ก็เห็นอยู่ว่า100,000
ก็เห็นเดียวอะไรก็บอกว่าได้300,000
คืออะไรหลอกลวง
หลอกลวงอะไรป๊าป๊าหลอกตัวเองตอนเนี้ย
อะไรนะมีประเด็นนะ เอาประเด็นคือไงฮะ
ก็หนูบอกว่า3ป๊าป๊าก็ไม่บอกลุงว่า100,000ได้ไง ไม่จริง
ร้อนตังว่ะ
กระเป๋าอะไรนะ321
ร้อนตังรักแค่ไหนให้แค่นั้นดูดีให้เท่าไหร่แล้วผมจะให้มันคืนนะ ดูดีจะให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่อยากรู้อยากรู้
321ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ใช่ ดูดีให้เท่าไหร่
แบ่งกันแล้วก็บอกว่าขอหนูเอาไว้ส่งเงินแก๊งหน่อยนะ
เจ๊ ให้มา500,000เลยเหรอ แล้วมีพอใช้เหรอ
พอครับก็หนูไม่ค่อยได้ใช้เงินน่ะ
ใช่เหรอ แล้วเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่200,000
อยากได้150,000 ไอ้ เหลือเท่าไหร่
เหลือ70,000แล้ว เดี๋ยวไม่มีเงินส่งแก๊งเดี๋ยวไปขอป๊า
ส่งแก๊งเดือนเท่าไหร่ วันเท่าไหร่
อาทิตย์ละ20,000
ให้เหรอแล้วเก็บอะไรมา
ก็ไม่เก็บอะไรเลยแค่นี้แหละ แล้วก็เวลา family ทำก็ไปช่วยกันฟาร์มแบ่งเป็น7วันฟาร์ม3วันเล่น3วันซ้อมวันหนึ่งพอ
ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันเหนื่อยอ่ะ
แล้วมีอาวุธหรือยัง
มีแล้วหนูมีไม้เบส
อะไรนะ
หนูมีไม้เบส ป๊าป๊าหนูกำลังจะคิวตายป๊าป๊า ป๊าป๊า
อะไรนะ
ป๊าไปร้านเชฟจะป๊าป๊าเราไปร้านข้าวกัน
ได้
ตอนแรกอะหนูอะ ก็หนูไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรไงป๊าป๊าก็ให้เงินซื้อรถแล้วก็มีรถแล้วก็พอแล้วมาอาวุธก็มี1ชิ้นแล้วก็พอแล้ว หนึ่งไหม
พอแล้วเหรออาวุธอ่ะ
ก็อยากได้ตอนแรกลองตีบูปิ้นปากฉลามแต่ตีไป9 ทีแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอป๊ามันก็ไม่ได้พอหรอกนะแต่ของในตู้มันบอกให้หยุดโลภอ่ะ
อ๋อคือไม่มีของแล้ว
ใช่ใช่ป๊า ก็เลยเก็บเงินสดไว้
เก็บแล้วเก็บเงินสดไว้
ใช่เผื่อไงเผื่อแบบว่า
เหลือตังค์อยู่เท่าไหร่นะ
เหลือ70,000 แต่ก็ไม่เป็นไรยังพอส่งเงินแกงก็โอเคเดี๋ยวไม่มีตังค์ส่งเงินแกงค่อยมาขอป๊าป๊า
ป๊าไม่มีตังค์ให้เหนือลูกรักไปหมดแล้ว
พี่เหนือไม่รักหนูเลย
ก็โทรดิโทรไปขอตังค์ดิ
โทรไปขอตังค์ได้เหรอ
ไม่ตายไม่ตาย ก็ป่องน้องป่องเลยนะ
พี่เหนือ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 ไม่รักหนูเลย หนูเป็นน้องซะเปล่า ฮัลโหลพี่เหนือ หนูไม่มีตังค์แล้วขอตังค์ติดตัวหน่อยได้ไหม พี่เหนือเคยบอกว่าฮะ อ๋อนี่เหรอ แล้วตังค์พี่เหนือไปไหนหมด แล้วตังค์พี่ไปไหนหมด แล้วพี่อ่ะแล้วตังค์พี่ได้ให้ป๊าป๊าบ้างหรือเปล่า โอเคโอเคป๊าป๊าหิวตายป๊าป๊าจะผอมแล้วเนี่ยเราต้องดูแลนะ โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวไปขออันนี้ ฮะฮะ บ๊ายบาย
ขออะไรนะ
161ครับ พี่เหนือบอกพี่เหนือไม่มีกระตังแล้วป๊าป๊า พี่เหนือบอกพี่เหนือใช่พี่เหนือบอกพี่เหนือก็มีกระตังแล้ว เขาบอกว่าให้โทรไปขอพี่ลีอาพี่ลีอามีเป็นล้านเขาบอกเงี้ย
ว้าว
ไหนป๊าป๊าไม่มีตังค์กินข้าวป๊าป๊าอยู่ตายทำไงพ่อคุณป๊าป๊าหมูแพนด้าลูกหลาน ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ขอบคุณค่ะ
ต้มตำ20
สบายมากสบายมากขอลงก่อนนะลงยังไงเนี่ยลงไม่ได้เดี๋ยว แล้วโอเค20 จาน
ครับเดี๋ยวครับ จำกูกันได้หมดเลยได้
ทำอะไรอะคะ
นั่งส่อง
ส่องอะไรอุ้ย อุ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ส่องอยู่
ไม่ใช่ใช่ไหม ป๊าป๋า
ป๊าป๋าอะไรพี่บีพอ
ป๋า
พอ
ป๊าป๋า
พอร้องว่าปงว่าป๋าพี่บีว่าป๋า
ป๋า
ป๋าอะไรป๊าป๋าอะไรป๊าป๋าอะไรป๊าป๋าอะไร
หูจะแตก
ฮะ
หนูแดกอะไรเข้าไปลูก
ค่ะมีค่าจานกระเป๋าอะไร
161ค่ะ
ป๋าอะไรป๋าอะไร
อุ้ยเนี่ยสองคนเลยค่ะ
ใครเนี่ยคนเนี้ยสวัสดีครับ
ท่านสี่คนนี้ใครอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
นโมค่ะนโม
นะโม เหมือนกันเลยค่ะพอดี
โท
แบบว่า
ไม่ใช่น้ำโม
ป๊าป๊าหนูเป็นคนธรรมะ
น้ำโมไหน
ชอบสวดมนต์ครับ
ก็หกแทงสบอขอดูประชาชนหน่อย
แทงสบอขอดูบัตรหน่อยแทงสบอ
ใครอะ
ใครอะ แทงนะ
โชว์บัตรละแม่แทงสบอดิ
เก่าพี่นัวเนียหรือเปล่า
ไม่ใช่โกบุห้าพยัคฆ์
อ๋อพี่โก
จริงเหรอ
ดีครับพี่โกมุ
ฟีบี้
พี่โกมุ ฮะ
ไม่ใช่
ของใครกันแน่นะ
แล้วใครอ่ะ
นโม
น้ำโมไหนไม่ใช่โชว์บัตร เฮ้ย เฮ้ยผู้แชร์ซับ เฮ้ยขอดูรักแร้หน่อยครับ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ เช็คของก่อนนะ
ไหนอ่ะขอดูประชาชนหน่อยครับ
เขาก็รับก็500อ่ะคุ้มจะตาย
ฮัลโหล
โอเคได้
นโมเห็นไหม
นะโมไหมป๊านะโมไหม
ไปไหนก็ไปเลยนะ
เอาสรุปชื่ออะไรคะ
น้องน้ำโม
น้ำโม
ป๊าป๊าวันนี้มีคนมาถามหนูเกี่ยวกับป๊าป๊าด้วยเขามาสืบข้อมูลอ่ะ เขาชื่อพี่นมเปรี้ยวอ่ะ
ถามว่าอะไร
เขาถามว่าป๊าป๊าเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้เห็นแบบว่าไม่ตอบเขา หนูก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกป๊าป๊าแค่เงินในมือถือหมดอาจจะแบบไม่ได้เติมเน็ตโทรศัพท์อ่ะ
ได้เหรอ เขาถามงี้เหรอ
ใช่หนูก็เลยทรงตึงทรงดึงไม่ปล่อยข้อมูล หนูก็เลย
ทรงเดิงเหรอ
ใช่ทรงดึงไม่ปล่อยข้อมูล แบบว่าเขาจะมาทำร้ายป๊าป๊าหรือเปล่าเขาจะมาทำร้ายหัวใจดวงน้อยๆของป๊าป๊าหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่มีหัวใจอ่ะ
ก็หัวใจมันอยู่ที่ลูกๆหมดแล้วอ่ะเนอะเข้าใจได้
ไม่ใช่เลย หัวใจอยู่ที่ไอเหนือ
เหนือสมุทร ก็กันแหละ ฮัลโหลว่ายังไงจะมาเป็นลูกป๊าป๊าคนหนึ่งหรอไม่รับหรอกนะ
ใครอ่ะ ใคร
ว่ายังไงคนข้างบ้าน โทรมาไม่พูดวางแล้วนะ
ป๊าอะไรป๊าอะไรอยู่นั่นน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้บายบายคนข้างบ้าน เขาชื่อนโมธรรมโมสังโฆ ใช่ป้าข้างบ้าน <laughs> บ๊ายบายนะคุณป้าข้างบ้าน
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่แบบไม่ให้มีลูกเพิ่มคืออะไรยังไงงงเพราะอะไรอ่ะ ฮะ
เพราะว่าหนูอยาก
พูดความจริง
หนูอยากเป็นลูกรัก
ไม่
หนูไม่อยากโดนแย่งความรักหนูไม่อยากโดนแย่งความรัก
ไม่อยากโดนแย่งสมบัติทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ กาฮุบไปคนเดียวมึงจะหุ่นกูให้อ้วนไอ้หมูแพนด้า กาให้กูตายแบบพุงแตกตายแล้วมันก็ฮุบสมบัติ
ไม่จริง
จริง
จริงเลยป๊าป๊าไม่จริง
จริง
เลยนะ หนูไม่ได้คิดแบบนั้นเลยหนูไม่มีพิรุธหนูไม่มีพิรุธหนูแค่คิด ว่าแบบว่าไม่อยากให้ป๊าป๊าโดนแย่งความรักไงแบบแค่นี้ป๊าป๊าก็ไม่มีเวลาแล้วถ้าสมมติว่าป๊าป๊ามีลูกเพราะฉะนั้นป๊าป๊าจะเอาเวลาที่ไหนมาเจอหนูไม่มีแล้ว นี่หมดแล้วเวลา24 ชั่วโมงป๊าป๊า
ความรักคืออะไร
หมดไปแล้วความรักคือ จากถ้าหนูรักป๊าป๊าใช่ไหมหนูก็อยากแบบว่าดูแลป๊าป๊าอยากเจอป๊าป๊าอยากแบบไปหาวันนี้ก็ยังดีแบบเจอว่าป๊าป๊ายังสบายดีไหมแบบดูว่าป๊าป๊าเหนื่อยไหมอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งหายไปติดต่อไม่ได้นะ
หนูก็ จะพยายามตามหาถ้าป๊าป๊าไปจะไม่พูดอะไรหนูจะพยายามตามหาว่าป๊าป๊าหายไปไหน
ใช่เหรอ
ใช่ หนูไม่อยากให้ใครหายไปเลยยิ่งเป็นคนในครอบครัวหนูยิ่งไม่อยากให้ใครหายไป
นะ สอนกัน กูไม่น่าพูดเลย
นี่ไงเห็นไหมข้าวที่กินไปมันเริ่มอืดแล้ว
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา